บทสวดที่เราสวดเมื่อสักครู่นะ อภินหปัจจเวก อาตมาเรียกว่า เป็นคาถานะกันทุกข์ ฟังแล้วน่าสนใจว่านะคาถากันทุกข์นะ เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ เราจะพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งนั้น นี่มันกันทุกข์ยังไงนะ ทุกข์ที่ว่านี่คือทุกข์ใจได้ ส่วนทุกข์ทางกายเนี่ยมันก็ ห้ามไม่ได้อยู่แล้ว อย่างบทที่เราสวดกันเมื่อกี้ก็บอกแล้วเนี่ยเรามีความแก่เป็นธรรมดา ความแก่ ความเจ็บ ความตาย ไอ้พวกนี้เนี่ยนะ เป็นความทุกข์ที่ เกิดขึ้นกับทุกคน รวมทั้งการพลัดพรากจากของรักของชอบใจ รวมทั้งคนรัก ด้วย แล้วมันจะกันทุกข์ยังไงนะ มันกันทุกข์ใจนะ หมายความว่า แม้จะป่วยแม้จะแก่ นะแต่ว่า มันก็เป็นเรื่องของกาย แต่ว่า ใจไม่ทุกข์นี่ทำได้เนี่ย สูญเสียของรักคนรัก สูญไปแล้วนะ แต่ว่าใจไม่ทุกข์เนี่ยทำได้ เมื่อเรามองว่า มันเป็นธรรมดา ที่จริงเนี่ยนะ จะต้องพิจารณาอยู่เสมอตั้งแต่ตอนที่ยังไม่แก่ ไม่เจ็บไม่ตาย ตอนที่ยังไม่สูญเสียคนรักเนี่ย ไอ้ตอนที่เรายังสบายๆเนี่ย มีความสุขมีสุขภาพดีเนี่ย มันต้องคิดไว้แล้ว ว่าสักวันหนึ่งก็ต้องแก่สักวันหนึ่งก็ต้องเจ็บสักวันหนึ่งก็ต้องพลัดพรากสูญเสีย และสักวันหนึ่งก็ต้องตาย คิดไว้ก่อน ถ้าคิดไว้หรือพิจารณาอยู่เสมอ เห็นคนหนึ่งเขาป่วย เราก็เตือนใจว่าสักวันหนึ่งเราก็ต้องป่วยนะ เห็นคนแก่ ก็เตือนใจแล้วว่าสักวันหนึ่งเราก็ต้องแก่นะ เห็นคนที่เขาสูญเสียคนรักสูญเสียพ่อสูญเสียแม่สูญเสียลูกสูญเสียหลาน อย่าปล่อยให้มันผ่านเลยไปก็ มองว่าสักวันหนึ่งก็ต้องเกิดขึ้นกับเรานะ เพราะมันเป็นธรรมดา รวมทั้งถึงเวลา ได้ยินข่าวคราวว่าคนนั้นตายคนนี้ตาย ก็นึกเอาไว้บ้างนะว่าสักวันหนึ่งก็ต้องถึงคราวของเรา ไอ้ตอนที่เรายังสุขสบายดีนะ นึกเอาไว้บ้างถึงเรื่องพวกนี้ ไม่ใช่ว่าเอาแต่สนุกสนานเอาแต่ เพลิดเพลิน ตอนที่ยัง สุขสบายก็ ดูหนังฟังเพลง นะเอาแต่ เที่ยว ไม่ได้คิดล่วงหน้าไว้เลย นะว่าสักวันหนึ่งจะต้อง เรื่องพวกนี้ก็ต้องเกิดขึ้นกับเรา นี่ถ้าเกิดว่าเรา นะ แม้อายุถึงปูนนี้แล้วนะ แต่ว่าก็ นึกเอาไว้บ้าง นะว่าถึงแม้ตอนนี้เราแก่แล้วแต่ว่า ตอนนี้อาจจะยังไม่เจ็บไม่ป่วยนะก็คิดไว้ต่อไปเราก็ต้องเจ็บต้องป่วย อาจจะเป็นมะเร็ง อาจจะเป็นเบาหวานไตวายเดี๋ยวนี้ สมัยนี้เป็นกันเยอะเนี่ย คิดเผื่อไว้ก่อน อันนี้นี่มันบ่แม่นแช่งด้วย นะมันเป็นการเตือนใจให้ไม่ประมาท คราวนี้พอมันเกิดขึ้นนะ ไม่ว่าความเจ็บความป่วยความแก่ บางทีก็อาจจะ เดินไม่ค่อยสะดวก ไปไหนก็ลำบากนะเพราะความแก่ชรา มันจะได้ไม่ทุกข์นะ เพราะว่าเตรียมใจไว้แล้ว คิดเผื่อไว้แล้ว เวลาของรัก เวลาทรัพย์สมบัติมันหายไป คนขโมยไป เลยเวลา คนรักลูกหลาน พ่อแม่ตายจากไป ถ้าเราคิดเผื่อไว้นะ มันก็ไม่ทุกข์นะ อันนี้เราเรียกว่าคาถากันทุกข์นะ ไม่ใช่คาถาที่จะทำให้ไม่แก่ไม่เจ็บ ไม่ป่วยไม่ตายไม่สูญเสียพลัดพราก อันนั้นไม่ใช่นะ มันไม่มีทางที่จะ หลีกเลี่ยงหนีพ้นได้ แต่ว่า มันกันไม่ให้ทุกข์ใจได้ นะเพราะเราระลึกนึกถึงว่าอยู่เสมอ มี คุณยายคนหนึ่งนะแกก็มีหลาน ที่น่ารัก หลานนี่ก็ไม่ใช่ตัวเล็กๆแล้วนะก็ เป็นวัยรุ่นแล้ว แล้ววันหนึ่งเนี่ย เกิด ตายขึ้นมา กระทันหัน แม่ของเด็กก็มา ก็ร้องห่มร้องไห้แล้วก็มาบอกข่าว ว่าหลานตายแล้ว พูดไปก็ร้องไห้ไป ยายก็เลยพูดขึ้นมาว่า มึงเคยเห็นคนที่ไม่ตายไหม เคยเจอหรือเปล่าคนที่ไม่ตาย พูดอย่างนี้นี่แม่ของเด็กก็ได้คิดเลยนะ เคยเจอว่าคนที่ไม่ตาย ก็มีแต่คนที่ตายทั้งนั้นแหละ ทุกคนก็ต้องตายทั้งนั้น แม่เสียใจนะเพราะว่าเสียลูกแต่ว่ายายแม้จะรักหลาน แต่ว่า ก็ทำใจได้ เพราะรู้ว่าทุกคนนี่มันก็ต้องตายทั้งนั้นแหละ ยายก็ สอนแม่ของเด็กว่าเนี่ยนะเตือนใจว่าเนี่ย ทุกคนต้องตายนั่นแหละ มึงเคยเห็นไหม คนที่ไม่ตาย พูดอย่างนี้ได้ยินแบบนี้แม่ก็ชะงักเลยนะ ก็ได้คิดว่ามันความตายของคนที่เรารักมันเป็นธรรมดา ก็หักห้ามใจได้ อันนี้เรียกว่า เป็นคาถา นะกันทุกข์ นะไม่ใช่ทุกข์กาย แต่เป็นทุกข์ใจ คาถานี้ไม่ได้กัน ป้องกันของไม่ให้หาย ของหายก็จริงนะแต่ใจไม่ทุกข์ เคยมีนะ ผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเพื่อนก็เป็น นักธุรกิจ ไป ซื้อโทรศัพท์นะเครื่องใหม่ราคาก็หลายหมื่นนะ แล้วก็ใช้อยู่สักพักนะ ข้อมูลต่างๆนี่ก็ใส่ไว้ในโทรศัพท์เยอะแยะเลย แล้ววันหนึ่งโทรศัพท์ก็หาย เพื่อนเดือดเนื้อร้อนใจมาก เพราะว่าในโทรศัพท์มันมีข้อมูลที่สำคัญ แทนที่เพื่อนจะไปแจ้งความนะเพื่อนก็ไปหาหลวงพ่อ หลวงพ่อนี่ เขาลือว่านั่งทางในได้แม่น ไปหาทำไมไปหาเพื่อให้ ทายว่า โทรศัพท์นี่ มันหายที่ไหนใครเอาไปจะได้เจอไหม ไปหาหลวงพ่อเสร็จ หลวงพ่อท่านจะแทนที่จะถามว่า โทรศัพท์ยี่ห้ออะไรหายเมื่อไรวันไหน เพื่อนกลับถามว่า มีรถไหม รถยนต์น่ะ มีครับ ไม่นานก็ไป มีบ้านไหม มีครับ ไม่นานก็หายนะมีแฟนไหมมีครับ สักวันหนึ่งก็ต้องตาย พอได้ฟังเท่านี้นะ เพื่อนได้คิดเลยนะ ได้คิดว่ายังไงว่าหนึ่ง ไอ้โทรศัพท์หายนี่เป็นเรื่องธรรมดา ไม่ว่ามีอะไรมันก็ต้องสูญต้องหายทั้งนั้นแหละ ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของ สอง เพื่อนก็ได้คิดว่าเราโชคดีนะ ที่หายแค่โทรศัพท์นะ ดีกว่า รถหายบ้านหายหรือว่าเมียตาย เลิกเลยนะ ทำใจได้แล้วโทรศัพท์หายก็ ไม่ต้องให้หลวงพ่อมานั่งทางในแล้วกราบหลวงพ่อกลับบ้านหลวงพ่อนี่นะ ท่าน สอนธรรมะนะ อย่างฉลาดนะ สอนให้รู้จักปล่อยวาง นะแทนที่จะบอกว่า นั่งทางในแล้วบอกว่าเนี่ยโทรศัพท์จะหาได้เจอที่ไหน เพื่อนกับสอนธรรม แต่สอนธรรมแบบไม่ได้พูดตรงๆนะ สอนด้วยการถาม แล้วเจ้าตัวก็ได้คิดนะว่าอ๋อโทรศัพท์หายเป็นเรื่องธรรมดา และยังดีนะที่หายแค่โทรศัพท์นะ พอทำใจได้เป็นไง มันหายทุกข์ใจแล้ว โทรศัพท์หายไม่ได้กลับคืนแต่ว่าใจมันหายทุกข์แล้ว เพราะว่าเข้าใจธรรมะเห็นสัจธรรมนะ อันนี้แหละเรียกว่าคาถากันทุกข์นะ ในเวลาเรา นะเจ็บป่วยก็ดี นะหรือว่าของหาย ก็ลองนึกถึงคาถานี้บ้างบทสวดนี่แหละ ไม่ต้องให้หลวงพ่อ ไปพ่น นะไปเสกไม่ต้องให้ท่านปลุกเสกอะไรทั้งสิ้นแหละ แค่เรา นึกอันนี้เป็นคาถาของพระพุทธเจ้าเนี่ย เป็นพุทธภาษิต ประเสริฐมากวิเศษมาก แต่ว่าถ้าให้ดีเนี่ยนะ มันต้อง ระลึกนึกถึงทุกวันตั้งแต่ ยังสุขสบายดียิ่งถ้ายังเป็นหนุ่มเป็นสาวนี่ก็นึกเอาไว้นะสักวันหนึ่งต้องแก่ ถึงเวลาผมงอกนะ หนังเหี่ยว ร่างกายหย่อนยานตา ก็ไม่ค่อยดีหูก็ ไม่ค่อยดี เดินเหินก็ลำบากมันจะได้ไม่ทุกข์ นั่นไม่ใช่ว่า ใช้ชีวิตไปแบบ สุขสนาน เสร็จแล้วพอมันเกิดเรื่องเกิดราวขึ้นมา อันนี้บางทีก็ไม่ทันการได้ นะเสียใจ เพราะป่วย เป็นมะเร็งทำไมต้องเป็นชั้นทำไมต้องเป็นชั้น หรือว่าอกหัก คนรักตาย แล้วค่อยไปนึกถึงคาถานี้นะ มันอาจจะไม่ทันการหรือว่ากว่าจะหาย จากความทุกข์ความโศกก็ใช้เวลา แต่ก็ดีกว่า นะดีกว่า ไป เอาอย่างอื่นเป็นที่พึ่งเนี่ย เอาเหล้าเป็นที่พึ่งนะกุ้มอกกุ้มใจก็ไปหาเหล้า ไปหาอบายมุขเนี่ย อันนี้มันไม่เข้าท่าได้ มันมีแต่จะซ้ำเติม บทที่เราสวดเนี่ยพิณหปัจเจเวกเนี่ยนะ มันยังมีต่ออีกนะ เราทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตน เราจะต้องเป็นผู้รับผล ของกรรมนั้นคือแปลว่าเราเป็นทายาทของกรรมเนี่ยแปลว่า เราเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น แล้วมีข้อความต่อมาอีกว่านะ เรามีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย สำคัญได้เรามีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยเนี่ย แปลว่าอะไรแปลว่ามีปัญหาอะไรเนี่ย ก็ใช้กรรม ของตัวนี่แหละเข้าไปแก้ หรือว่าเราถ้าเราต้องการความสุขความเจริญ ก็อาศัยกรรมนี่แหละหรือการกระทำของเราเนี่ยเป็นที่พึ่ง ไม่ใช่ไปอธิษฐานดลขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลให้ ร่ำรวย ให้ประสบความสุขความเจริญ อันนี้มันไม่ใช่วิสัยชาวพุทธได้ไปเอาเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มาเป็นที่พึ่ง นะชาวพุทธเราต้องเอากรรมหรือการกระทำของตัวเองเนี่ยเป็นที่พึ่ง กรรมในที่นี้เนี่ยหมายถึงกรรมที่มีธรรมะเป็นตัวกำกับได้ ก็คือกรรมดี อยากทำอยากประสบความสุขความเจริญก็ทำกรรมดีไว้ กรรมดีนี่ไม่ใช่แค่ไปทำบุญ ถือศีลอย่างเดียวได้ แต่หมายถึงมีความขยันหมั่นเพียรด้วยนะอย่าไปหวัง พึ่งสิ่งอื่นได้ โชคชะตานี่ ที่เรียกว่าชะตาเนี่ยชะตาของเราเนี่ยมันไม่ได้ที่โชคเนี่ย เราเรียกว่าโชคชะตานี่ มันยังบ่ถูกด้วยมันต้องเรียกว่าชะตา ชะตาของเรานี่มันอยู่ที่กรรมการกระทำของเรา ไม่มีอะไรมาจะมากำหนดได้แม้จะมีหมอดูแม่นๆนะมาทำนายว่า ชีวิตเราจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ แม้จะทายแม่นยังไงนะมันก็สู้กรรมของเราไม่ได้ ในสมัยพุทธกาลนี่ พุทธเจ้าเนี่ยเคยเล่านะอาจจะฟังอะไรจะฟังลิงหรือฟังอาตมา ฟังอาตมาก็ตั้งใจฟัง แค่ลิงมากวนนี่ก็ทำให้ ใจแกว่งแล้วนะ แล้วเดี๋ยวเจอความเจ็บความป่วยนี่ไม่แกว่งใหญ่เลยนะ มันมีกษัตริย์สองเมืองนะ ทำสงครามกัน กษัตริย์เมืองแรกเนี่ยนะ หลังจากที่ จะมีการเตรียมทำสงครามกัน ก็ถามปุโรหิต ว่า สงครามครั้งนี้ ใครจะชนะ ปุโรหิตเนี่ยก็ มีความสามารถพิเศษเนี่ย สามารถจะ ติดต่อพระอินทร์ได้ ก็เลย ส่งโทรจิตไปถามพระอินทร์พระอินทร์ก็บอกว่า พระราชาของเธอนี่แหละ พระราชาของเจ้านี่แหละจะเป็นผู้ชนะในศึกสงคราม ปุโรหิตก็เลยมาแจ้ง ให้พระราชาของตัวทราบพระราชาพอทราบก็ดีใจ เมื่อรู้ว่าจะชนะนะเพื่อนก็เลยไม่ได้เตรียม ลี้พล ไม่มีการฝึกทหารไม่มีการวางแผนอะไร ก็เทวดาขนาดพระอินทร์เนี่ยบอกว่าชนะแน่พระราชาอีกเมืองหนึ่ง เพื่อนก็มีปุโรหิตนะ ปุโรหิตนี่ก็ ไปถามพระอินทร์พระอินทร์บอกว่า พระราชาของเจ้าเนี่ยนะแพ้นะในศึกสงคราม ที่จะเกิดขึ้น ปุโรหิตก็มาบอกพระราชาพระราชาก็ แทนที่จะหวั่นไหว นะกลับ เตรียมการเต็มที่เลย มีการฝึกฝนทหาร มีการเตรียมอาวุธให้พร้อม วางแผนอย่างดีแล้วพอ ทำสงครามไปจริงๆปรากฏว่า พระราชา เมืองที่สองเนี่ยกลับชนะทั้งที่พระอินทร์บอกว่าแพ้ พระราชาเมืองแรกนะที่พระอินทร์บอกว่าชนะ เรียกว่า ผิดหวังมาก นะโกรธ พระอินทร์บอกว่าจะชนะทำไมถึงแพ้ ก็ไปถามปุโรหิต ว่า เจ้านั่งทางในหรือว่าทางในดูยังไงเนี่ยถึงบอกว่าแพ้ ถึงบอกว่าชนะ ปุโรหิตก็ผิดคาดเหมือนกันนะก็เลยไปถาม พระอินทร์ก็ ยอมรับเสียงอ่อยๆว่า นะ ความพยายามของมนุษย์เนี่ยนะ แม้แต่เทวดา นะก็ไม่สามารถที่จะห้ามได้เทวดาบอกว่า เมืองนี้แพ้นะ แต่ถ้าว่าพระราชาเมืองนี้เนี่ยมีความเพียร มันก็พลิกโผได้เนี่ย เป็นผู้ชนะได้ นะความเพียรความพยายามของมนุษย์นะ แม้แต่เทวดาก็กีดกันไม่ได้ เนี่ยอันนี้เนี่ยเป็นเครื่องเตือนใจนะพวกเรานะว่า แม้เทวดาเนี่ยจะยังรู้ล่วงหน้านะ ว่าใครแพ้ใครชนะ แต่ถ้าเกิดว่า เราทำความเพียร ไอ้ที่เขาว่าเราแพ้นะก็อาจจะเป็นชนะได้ ไอ้คำทำนายทายทักเนี่ยนะ มันสู้กรรมหรือการกระทำของมนุษย์ไม่ได้นะ ไม่ว่าคำทำนายทายทักของใคร ที่เขาว่าแม่นแค่ไหนเนี่ย มันก็สู้กรรมหรือการกระทำของมนุษย์ไม่ได้ สมัยก่อนนี่เทวดานี่ทายแม่นนะแต่สมัยนี้นี่คนที่ทายแม่นเนี่ยนะเขาว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์ นะเดี๋ยวนี้เราใช้วิทยาศาสตร์ในการทำนาย เช่นทำนายว่าจะเกิดสุริยุปราคาเมื่อไหร่ ทำนายล่วงหน้าได้เป็นปีเนี่ยถูกนะ จะเกิดจันทรุปราคาเมื่อไหร่ ทำนายล่วงหน้าหลายเดือนก็ถูกบางทีทำนายนะว่า เด็กที่คลอดออกมานี่ ไม่ใช่แค่เป็นผู้หญิงผู้ชายเท่านั้นนะแต่ทำนายว่า จะป่วยหรือไม่เนี่ย สมัยนี้ก็ต้องพึ่งนะ พึ่งวิทยาศาสตร์ มีผู้หญิงคนหนึ่งนะเพิ่นท้องนะ แล้วก็ไปตรวจ หมอก็ใช้เครื่องมือตรวจนะก็ตรวจทั้งอุลตราซาวด์เอาน้ำคร่ำมาตรวจ ก็บอกว่าเด็กคนนี้เนี่ย ถ้าคลอดออกมาสมองจะพิการ แม่เนี่ยได้ฟังก็ ตกใจ หมอเนี่ยแนะนำว่า ถ้าไม่อยากให้ลูก ออกมาพิการนี่ก็ต้องทำแท้งนะ หญิงสาวคนนี้กลุ้มใจไปปรึกษาแม่ แม่ก็บอกว่าอย่าทำแท้งเลย ถ้าหลานออกมายังไงเนี่ย แม่ก็จะเลี้ยงนะก็จะเลี้ยงดูไม่ว่าหลานจะพิการหรือไม่แล้วก็บอกให้ลูกสาวคือแม่ของเด็กเนี่ยเด็กในท้องนะ หมั่นทำบุญนะ รักษาศีล ศีลห้านี่ก็รักษาให้ครบแล้วก็ ทำบุญโดยเพราะวันเกิดเนี่ยวันเกิดของตัวก็ทำบุญถวายสังฆทานช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยาก ปล่อยนกปล่อยปลา ทำทุกวันโดยเฉพาะ วันเกิดของเจ้าของอ่ะ ลูกสาวเนี่ยซึ่งก็เป็นแม่ของเด็กในท้องเพื่อนก็ทำนะ ทำตามที่แม่แนะนำ ก็ทำอยู่หลายเดือนจนกระทั่งเด็กคลอดออกมาปรากฏว่า เด็กที่คลอดออกมาเนี่ยนะเป็นเด็กปกตินะไม่พิการทางสมองอย่างที่หมอเนี่ยทำนายไว้นะ อันนี้เนี่ยมันก็แสดงให้เห็นนะว่า แม้แต่คำทำนายเนี่ยที่แม่นนะของหมอเนี่ยมันก็ผิดได้ ผิดเพราะอะไรนะเพราะว่า กรรม ของแม่ นะของแม่ที่ เป็นแม่ของเด็กนะ เป็นกรรมดี กรรมดีคือนะทำบุญรักษาศีล รักษาจิตใจให้สงบเป็นปกติเป็นกุศล เนี่ยคำทำนายของเทวดาก็ดีคำทำนายของหมอก็ดีนี่ มันก็สู้ กรรมดีไม่ได้เลย ถ้าเจอกรรมดีนี่มันก็สามารถจะพลิกได้ เพราะฉะนั้นในพุทธิพระเจ้าตรัสว่าเนี่ยเราเนี่ยนะมีกรรมเป็นที่พึ่งเนี่ยสำคัญมากเลย ใครก็จะทำนายอย่างไรนะ ก็อย่าไปหวั่นไหว นะ ขอให้เราตั้งมั่นในการทำความดีไว้ แต่คนไทยสมัยนี้แม้เป็นชาวพุทธก็ไม่ค่อยเชื่อกรรมเท่าไหร่นะ เชื่อกรรมก็เชื่อผิดผิดอยากได้อะไร ก็ แทนที่จะทำกรรมดีทำความเพียรก็ไป อธิษฐานบนบานศาลกล่าว ไปสะเดาะเคราะห์ และเวลาเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย มีเหตุร้ายเกิดขึ้นเนี่ย เอะอะอะไรก็บอกว่าเป็นเพราะกรรมเก่า กรรมเก่านี่คือชาติที่แล้ว ที่พระเจ้าตรัสว่าเราเนี่ยเป็นผู้รับผลแห่งกรรมเนี่ยนะ มันไม่ได้แปลว่ากรรมในชาติที่แล้วด้วย เป็นมะเร็งเนี่ยนะ มันไม่จำเป็นว่าต้อง เกิดจากกรรมในอดีต อดีตชาตินะ ถามว่า เป็นมะเร็งอะไรนะ เป็นมะเร็งตับเป็นมะเร็งตับนี่เพราะอะไร นะเพราะมีพยาธิใบไม้ในตับพยาธิใบไม้ในตับมาจากไหน มันก็มาจากการกินปลาดิบ กินที่ไหนกินเมื่อไหร่นะก็กินนะ ตั้งแต่ยังสาวหรือยังหนุ่ม กินมาเรื่อยนะงั้นพอเป็นมะเร็งเนี่ยเป็นมะเร็งตับเนี่ยจะไปโทษว่าเป็นเพราะกรรมในอดีตชาตินี่มันไม่เกี่ยวเลย มันเป็นเพราะกรรมคือการกระทำของเจ้าของเนี่ยในชาตินี้นั่นแหละมีพฤติกรรมการกินอาหารที่มันไม่ถูกต้อง เอาความแซ่บเป็นหลัก นะอยากแซ่บอยากอร่อยนะแต่ว่าไม่ได้ดูว่า มันถูกต้องไหม มันดีกับสุขภาพหรือเปล่า หรือคนที่เป็นมะเร็งปอดนะ หรือคนตับแข็งเนี่ยนะหลายคนก็บอกว่าโอ๊ย เป็นเพราะกรรมในอดีตชาตินะ ถามว่ากินเหล้าไหมสูบบุหรี่ไหม ก็ยอมรับว่ากินเหล้าสูบบุหรี่นั่นแหละนะ กินเหล้าเมื่อไหร่นะก็กินเหล้าตั้งแต่หนุ่ม สูบบุหรี่ก็ตั้งแต่หนุ่มหรือสาว อันนี้ คือกรรมด้วย นี่คือการกระทำของเจ้าของเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องรับผลของกรรมกินเหล้าสูบบุหรี่นะมานานเป็นสิบสิบปีก็ต้องรับผลนะคือเป็นมะเร็ง แต่บางคนก็ไม่ได้กินเหล้าไม่ได้สูบบุหรี่นะแต่ก็เป็นมะเร็งปอดนะ อันนี้ก็อาจจะขึ้นอยู่กับว่า สารเคมี สารพิษในอาหาร หรือในสิ่งแวดล้อมเพราะเดี๋ยวนี้อาหารที่เรากิน น้ำที่เราดื่ม อากาศที่เราหายใจ มันก็มีสารพิษสารเคมีเยอะแยะสารตะกั่ว สาร แคดเมียม สารพัด ยังไม่ต้องพูดถึงคลื่นนะคลื่นไฟฟ้าคลื่นวิทยุนานาชนิด สารกัมมันตรังสีเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ อันนี้มันก็ อยู่ที่การกระทำของเจ้าของนะว่าเลือกไปอยู่ที่ไหนไปอยู่ในที่ที่มันเป็นย่านชุมชนมีสารพิษเยอะๆมันก็ต้องรับกรรมอันนี้ไป งั้นคนเราเนี่ยเป็นผู้รับผลของกรรม และกรรมที่ว่านี่คือกรรมในปัจจุบันชาติเนี่ย ยากจนเนี่ยไม่ใช่เพราะกรรมในอดีตชาติ ก็อาจจะเป็นเพราะว่า ไม่รู้จักเก็บหอมรอมริบไม่ขยันขันแข็งในการทำมาหากิน หรือขยันแต่ไม่รู้จักวางแผน ไม่ค่อยใช้ความคิดใครเขาปลูกอะไรก็ปลูกตามเขาพืชผลก็เลยราคาตกต่ำขายก็ไม่ค่อยได้ราคา อย่างนี้ก็จนได้นะ แต่มันจนเพราะการกระทำของเจ้าของ หรือบางคน อาจจะเจอไฟไหม้บ้านเจอรถหาย อันนี้อาจจะไม่ใช่เพราะกรรมในอดีตชาติหรอกนะแต่กรรมในปัจจุบันชาติเนี่ย อาจจะเคยเป็นคนลักขโมยยืมเงินคนแล้วไม่คืน บางคนบอกว่าโอ๊ย ก็ยืมเขา นิดหน่อยเองไม่กี่ร้อยไม่กี่พัน นะหรือว่าขโมยมาไม่กี่ร้อยไม่กี่พันทำไมมันถึงสูญเสียเป็นแสน บางทีเป็นล้าน อันนี้มันไม่แน่เด้ ขโมยร้อยเนี่ยแต่สูญเสียเป็นหมื่นเนี่ยมันก็ธรรมดาเพราะว่า มันต้องชดใช้กรรมด้วยวิบากกรรมขโมยเงินเขาหรือว่ายืมไปแล้วไม่คืนเนี่ย มันก็ต้องจ่ายดอกเบี้ย นะ จ่ายดอกเบี้ยให้กับกฎแห่งกรรมนะ ผ่านไป10 ปีดอกเบี้ยมันก็เพิ่มจากร้อยเป็นหมื่นเนี่ย งั้นขโมยไป10ขโมยไปร้อยเนี่ยแต่ว่าเสียหายนี่เป็นหมื่นเป็นแสนหรือเป็นล้านนี่ มันก็ธรรมดา ไม่ต้องไปโทษกรรมในอดีตชาติหรอกโทษกรรมในปัจจุบันชาตินะที่ไปขโมย หรือว่า ชักดาบนะยืมแล้วไม่คืน ถือโอกาสเบี้ยวไปเลยเนี่ย อันนี้มันก็ต้องรับกรรมเนี่ย อันนี้เราเป็นผู้รับผลของกรรมถ้าอยากประสบความสุขความเจริญก็ทำกรรมดีไว้ รักษาศีลเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เสียสละ มันก็จะมีความสุขความเจริญได้ หรือถึงจะ ต้องเจอความสูญเสียความพลัดพราก ก็ไม่ทุกข์ใจนะเพราะรู้ว่ามันเป็นธรรมดา คนทำดีนะมีศีลเนี่ยก็ต้องเจ็บต้องป่วยต้องสูญเสีย แม้แต่พุทธเจ้านี่ทำดี ไม่มีผิดไม่มีพลาดไม่มีบาป ก็ยังโดนคนใส่ร้ายยังโดนคนทำร้ายหมายเอาชีวิต นั่นธรรมดา นั่นถ้าเรา ระลึกถึงคาถาเนี่ยไว้นะคาถา อภินหปัจเจเวกเนี่ย มันก็ไม่ทุกข์ เรามีความแก่เป็นธรรมดา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาเรามีความตายเป็นธรรมดาเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งนั้นเนี่ย รวมทั้ง ข้อที่5เนี่ยเรามีกรรมเป็นของของตนเราเป็นผู้รับผลของกรรมเรามีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย อันนี้เป็นคาถากันทุกข์นะ คาถาป้องกันความทุกข์ใจ แล้วก็บางทีก็อาจจะช่วยทำให้ แคล้วคลาดจากอันตรายหรือความ เสียหายได้นะถ้าหากว่าเราตั้งใจทำกรรมดีอยู่เสมอ แต่ถึงแม้มันจะมีผิดมีพลาดคือเกิด ความเสียหาย ก็ใจก็ยังเป็นปกติได้เพราะร่วมเป็นธรรมดา อย่างนี้ก็พูดเท่านี้นะครับกราบพระ